รายการนี้มันเกิดจากประสบการณ์จริงๆบนท้องถนนนะครับก็รู้สึกว่า บนถนนเนี่ยถ้าเรามีน้ำใจต่อกันมีทัศนคติที่ดีในการใช้ถนนร่วมกันเนี่ยมันก็จะลดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากทำรายการที่มันสามารถส่งเสริมภาพตรงนี้ได้ชัดขึ้นนะครับก็ทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์เนาะก็รู้สึกว่าอยากร่วมมือกับ ใครสักคนหนึ่งที่เก่งทางด้านนี้ก็คิดว่า Workpoint น่าจะเป็นคำตอบนะครับทำรายการเกี่ยวกับนักบิดตัวจริงนะฮะเป็นรายการกึ่งเรียลลิตี้โชว์เพื่อจะสัมผัสกับชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตบนถนน เวลาเราพูดถึงไอดอลนักบิดบนท้องถนนคนอาจจะนึกว่าแบบต้องขี่รถเร็วขี่รถแบบคล่องซิกแซกหรือยกล้อโชว์เหนือบนท้องถนนเนี่ยมันใช่คนเป็นไอดอลไหมเราคิดว่าการทำแบบนั้นไม่น่าจะเหมาะสมนะฮะคนที่เป็นไอดอลควรจะเป็นคนที่มีความเท่เกิดจากการขับขี่รถอย่างถูกต้องนะครับมีน้ำใจให้คนอื่นบนท้องถนนแล้วก็สำคัญที่สุดคือทัศนคติในการร่วมใช้ของที่เป็นส่วนรวมโดยเฉพาะท้องถนนเมืองไทยและคนที่มีน้ำใจจริงๆเราก็สังเกตได้นะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะหยุดช่วยคุณมีน้ำใจให้ทางกันอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมเจอแล้วก็เลยอยากให้สังคมได้รู้ว่ามุมนี้มันเป็นมุมที่ทุกคนอาจจะหลงลืมไปครับ จากไอเดียที่มันแบบดูแล้วเหมือนธรรมดานะแต่ต้องใส่ความน่าสนใจลงไปกับกิจกรรมที่จะดูว่าแต่ละ episode 12-13 ครั้งเนี่ยมันจะต้องมีการใส่ลูกเล่นใส่ความสนุกลงไปเพื่อให้น่าติดตามนะครับตั้งแต่การเลือกโค้ชนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณมิกเป็นคุณตั๊กนะผมว่าคนที่ได้เข้าร่วมมาเป็น8คนสุดท้ายนะครับที่จะทำภารกิจร่วมกันเนี่ยน่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็สามารถให้คนที่จะได้ร่วมโหวตกันทั่วประเทศเนี่ยได้เกิดความสนุกในการติดตามรายการนะครับแต่ละ episode มันจะมีความดึงดูดใจบางอย่างที่คนที่อาจจะรู้สึกว่าเป็นคนปกติธรรมดาที่ผ่านรอบคัดเลือกเข้ามาเนี่ยอ๋อมันยังมีภารกิจที่สามารถจะช่วยจรรโลงจิตใจตัวเองแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงๆได้ครับ ผู้ที่ชนะนะครับนอกจากจะได้เป็นเจ้าของรถ Yamaha MT-15 ซึ่งเป็นรถสปอร์ตรุ่นล่าสุดของทาง Tayama Motor แล้วเนี่ยจะได้เป็น online endorser ของกลุ่มสินค้ารถสปอร์ต Yamaha ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้เป็นตัวแทนหรือเป็นไอดอลตัวจริงบนโลกออนไลน์ที่จะช่วยชักชวนชักจูงให้ทุกคนนะครับได้มาขับขี่รถอย่างถูกต้องมีน้ำใจต่อกันมีทัศนคติที่ดีนะครับเพื่อให้สังคมการใช้รถใช้ถนนด้วยกันบนท้องถนนมันดีขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับทั่วประเทศนะฮะไม่ว่าจะขี่2ล้อหรือไม่ได้ขี่2ล้อใช้รถยนต์ก็ได้เพราะว่าทุกคนคงอยากเห็นนะครับว่าคนที่จะขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยจะเป็นไอดอลนักบิดบนถนนควรจะต้องเป็นคนแบบไหนอยากให้ทุกคนสนับสนุนและมีส่วนร่วมนะครับ ตอนแรกนะครับจะออกอากาศ 18 สิงหาคมนี้แล้วนะครับทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มนะครับในช่องทาง Facebook นะครับ Facebook Fanpage ของ The Bike Idol ไอดอลนักบิดแล้วก็ YouTube นะครับรวมทั้งช่องทางออนไลน์ของ Workpoint ทุกช่องทางด้วยครับ